แต่ถ้าว่ากลไกการตรวจสอบที่ดีเนี่ยมันได้นำไปสู่สิ่งสำคัญก็คือว่า มันได้ทำให้ความหมายของคำว่าการเลือก ที่มีเหตุมีผลเกิดขึ้น ค่ะกลับเข้ามาสู่ unit ที่ 4 ของเรากันนะคะกับเรื่องของปัญหาและการเปลี่ยนแปลงกันต่อนะคะหลังจากที่เราคุยกันตัวอย่างเรื่องหนึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นเรื่องที่เก่าหน่อยแต่อาจารย์ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องที่คลาสสิกมากสำหรับการทำความเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงเนาะในการพูดถึงตัวการปฏิรูประบบราชการปี 2545 ที่เราพูดถึงกันไว้ใน unit ที่แล้วเนี่ยก็คือมันจะเป็นเรื่องของการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งในโครงสร้างและการเปลี่ยนแปลงทั้งบุคลากรสำหรับการทำหน้าที่ตรงนี้ทีนี้เราก็จะมาเจอปัญหาตัวนึงที่อาจารย์อยากจะพาคุณไปเจอในเชิงของการ ทำความเข้าใจต่อปัญหาการเปลี่ยนแปลงค่ะ นั่นก็คืออย่างเช่นปัญหาเรื่องของการเลือกตั้งนะคะถามว่าปัญหาการเลือกตั้งในระบบการเมืองไทยคืออะไรคืออย่างนี้ก่อนค่ะว่าถ้าเรามองในทางหลักการ เนี่ย งานของนักวิชาการหลายคนที่พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งเราบอกว่าการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่มาพร้อมกับการเมืองในระบอบประชาธิปไตย เนื่องจากว่าการเลือกตั้งมันเป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถที่จะสรรหาผู้แทนสรรหาตัวแทนที่เข้ามาดำรงตำแหน่งแทนประชาชนได้เพราะฉะนั้นในการทำหน้าที่ในการบริหารจัดการของรัฐด้วยการใช้วิธีการในระบอบของประชาธิปไตยในการเลือกตั้งก็จะเป็นกลไกที่ดีในการที่เราจะได้สร้างตัวแทนของเราเข้าไปตัดสินใจแทนเราในพื้นที่ทางนโยบายและ ออกแนวทางการบริหารจัดการสาธารณะให้กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเรื่องของการเลือกตั้งก็จะเป็นเหมือนปรากฏการณ์หนึ่งเป็นกลไกหนึ่งที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับสังคมเนี่ยมันไปด้วยกันได้ในแง่ของการที่จะจัดบริการสาธารณะร่วมกันทีนี้ในเชิงของการเลือกตั้งเนี่ยอย่างการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบนะคะแต่ว่าด้วยความที่ถ้าจะทำให้เราเห็นภาพมันได้ง่ายสุดเราให้เรานึกภาพการเลือกตั้งที่เน้นการเลือกตั้งทางตรง เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายก่อนอันดับแรกก็คืออย่างเช่นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น การเลือกตั้งระดับท้องถิ่นหรือการเลือกตั้งทางตรงคืออะไร เวลาเราพูดถึงการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเราพูดถึงในท้องถิ่นเราก็จะพยายามหมายถึงว่าเรากำลังพูดถึงตัวการทำงานของเทศบาลการทำงานของอบต.การทำงานของอบจ.ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ความสำคัญของ3หน่วยงานนี้ก็คือว่าถ้าเราพูดให้เห็นถึงลักษณะของการทำงานในทางการบริหารจัดการเกี่ยวกับตัวพื้นที่นั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า ความสำคัญของหลักการกระจายอำนาจซึ่งก็จะเป็นผลพวงมาจาก Good Governance เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงปี 2542 เนี่ยเรามีการกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจขึ้นมาคือพรบแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจขึ้นมาเพื่อพยายามทำให้ concept เรื่องของการกระจายอำนาจในการจัดบริการสาธารณะเข้าถึงพื้นที่ของประชาชนให้ได้มากที่สุด การเกิดท้องถิ่นที่มีลักษณะเป็นไปตามกลไกแบบ democracy เป็นไปตามลักษณะของการที่ทำให้เกิดระบบการจัดบริการสาธารณะในพื้นที่ที่เกิดขึ้นจากภาคประชาชนจริงๆเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ ความหมายของการเลือกตั้ง ก็มาในพื้นที่ท้องถิ่นในช่วงระยะเวลานี้อย่างมีนัยสำคัญเช่นเดียวกัน คำว่าการเลือกตั้งทางตรงคืออะไรสำหรับการทำงานในท้องถิ่น ถ้าเราจำได้และพวกเราน่าจะตอนนี้น่าจะเป็นเรียกว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันละ เราจะเห็นว่าหน้าที่หลักสำคัญของเราในฐานะของการเป็นประชาชนเนี่ยคือต้องไปเลือกตั้ง เราเลือกอะไรคะในท้องถิ่นเราเลือกสมาชิก เข้ามาทำหน้าที่ในพื้นที่ท้องถิ่นคือเช่นว่าสมาชิกเทศบาลสมาชิกอบต.ตัวสอบจ.เข้ามาทำหน้าที่และในขณะเดียวกันเราก็เลือกนายก เราเลือกนายกอบจ.เลือกนายกเทศบาลเทศมนตรีเลือกนายกอบต.เข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวบริหารในพื้นที่ของเราเช่นเดียวกัน การเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะบอกว่ามันเป็นการเลือกตั้งทางตรงแล้วก็คิดว่าเราน่าจะเข้าใจมันได้ง่ายสุดเพราะว่าเราอยู่กับพื้นที่ตรงนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเราไปกากบาทเลือกใคร ผู้ที่ได้รับเลือกจะทำหน้าที่ในการเข้ามานำการบริหารในพื้นที่ท้องถิ่นของเรา นัยสำคัญของการสร้างระบบตรงนี้คือการพยายามทำให้เห็นว่าหลักการกระจายอำนาจจะนำไปสู่การทำให้พื้นที่การบริหารจัดการพื้นที่การพัฒนาพื้นที่ของประชาชนเป็นเรื่องของประชาชนเพื่อประชาชน การเลือกนายกเข้ามาทำหน้าที่บริหารในพื้นที่ท้องถิ่น เป็นเรื่องของประชาชนที่จะต้องเลือกคนที่ท่านรู้สึกว่า มีความเห็นพ้องต้องกันหรือว่ามีเหตุผลว่าเป็นตัวแสดงที่จะเหมาะสมสำหรับการที่จะเข้ามาทำหน้าที่นี้เราก็จะเห็นผลรวมร่วมกันคะแนนส่วนใหญ่เราเรียกว่ามันเป็นพฤติกรรมรวมหมู่มันเป็นพฤติกรรมรวมหมู่ที่ทำให้ทุกคนเนี่ย เห็นพ้องต้องกันว่าเราต้องการบุคคลนี้เข้ามาทำหน้าที่แทนเราในแง่ของการจัดบริการสาธารณะทีนี้เวลาเราพูดถึงการเลือกตั้งเนี่ยการเลือกตั้งก็มีทั้งผลที่เป็นบวกและก็ผลที่เป็นลบจากตัวปัญหาของมัน ตรงที่ว่าในกรณีถ้าเรามองในการเลือกตั้งในแง่ของการดูผลลัพธ์ปลายทาง เราย่อมเห็นได้ว่าการเลือกตั้งเนี่ยคล้ายกับว่ามันจะเป็นเรื่องที่ส่งผล ในด้านบวกกับการพัฒนาเพราะว่าเราเลือกคนในพื้นที่ของเราเข้าไปพัฒนาในพื้นที่ของเราแต่ในทางหนึ่งเราก็จะมีปัญหาที่เราจะต้องเจอในระหว่างทางของการเลือกตั้งเช่นเดียวกันเช่นลักษณะของความพร้อมของพื้นที่ในการที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการพัฒนาอย่างเช่นว่าอะไรคะอย่างเช่นว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความเป็นเมืองสูงแต่ว่าภาคประชาชนในระดับพื้นที่ที่มีความสามารถเข้าไปเป็นผู้แทนเนี่ย อาจจะไม่แมทช์กันกับลักษณะของพื้นที่ก็อาจจะทำให้ความหมายของการเลือกสรรตัวแสดงที่เข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารจัดการอาจจะไม่ไปด้วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรูปแบบของการพัฒนามันก็อาจจะไม่ได้เติบโตเป็นบวกหรือว่าพัฒนาไปในทิศทางที่เป็นเรื่องของการเจริญเติบโตของเมืองที่ต่อเนื่องได้ดีมันอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานในเชิงของการหยุดนิ่งหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความล่าช้าขึ้นจากความไม่แมทช์กันในตรงนี้คือปัญหาที่ตัวบุคคลที่หนึ่ง อันที่สองค่ะมันก็ยังจะมีเรื่องของกลไกของการเลือกตั้ง ถามว่ากลไกของการเลือกตั้งคืออะไรอย่างเช่นการพูดถึงหน่วยที่จะต้องทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งก็จะมีผลสำคัญที่ตามมาก็คือว่า ตัวแสดงเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามองในลักษณะของปัญหาของการร้องเรียนที่มันมีสถิติทางวิชาการเราก็จะเห็นว่า ปัญหาที่สำคัญของเรื่องของการเลือกตั้งอย่างเช่นความไม่พร้อมของหน่วยที่ต้องจัดเลือกตั้งหน่วยงานตรวจสอบการเลือกตั้งหรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องของการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงก็ยังจะเป็นคงเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอยู่ในแง่มุมของการดำเนินการในการจัดกิจกรรมตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องพวกนี้เนี่ยเราก็บอกว่าในทางหนึ่งมันคือปัญหา ปัญหาตรงนี้คืออะไรปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่เราเปิดให้เกิดการกระจายอำนาจในแง่ของการจัดให้เกิดการใช้ ลักษณะของการบริหารจัดการในเชิงของการเลือกตั้งนั่นเองในทางหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าปัญหาตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามองในแง่ของความ สัมพันธ์ในเชิงสาเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างเช่น เรื่องของความพร้อมในด้านการศึกษาการเรียนรู้ต่อหน้าที่ความเป็นพลเมืองหรือว่าเรื่องของ ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถในการที่จะ เข้าใจต่อ เป้าหมายที่สำคัญสูงสุดของระบอบประชาธิปไตยในการเลือกตั้งมันก็อาจจะ drop ลงในแง่มุมตรงนี้จากปัญหาเหล่านี้เราก็เลยบอกว่าพวกปัญหาพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ นะคะในแง่มุมของในทางการเมืองในระดับท้องถิ่นอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลแบบนี้ขึ้นมาซึ่งเราบอกว่าในความหมายตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ถ้าเราจะต้องสร้างแง่มุมของการพัฒนาเราใช้วิธีการแบบไหน เราหันกลับไปดูอย่างเช่นว่าถ้าเราพูดถึงท้องถิ่นเนี่ยความหมายของการจัดรูปแบบทางการเมืองการปกครองท้องถิ่นมีความสัมพันธ์ของภาคประชาชนกับการทำหน้าที่ตรงนี้อย่างตรงไปตรงมาก็คือว่าเราจะมีการคัดเลือกหรือการเลือกประชาชนเข้ามาเพื่อทำหน้าที่ในการจัดบริการสาธารณะทีนี้ในแง่มุมของการเลือกตั้งเนี่ยความสำคัญคือตัวบุคคลนะคะในแง่มุมของการเลือกตั้งในความสำคัญคือตัวบุคคลผู้ที่ทำหน้าที่ในการเข้ามาสมัครหรือว่าลงรับตำแหน่งเนี่ย มีความสำคัญอย่างยิ่งกับการพัฒนาพื้นที่ตรงที่ว่า คนที่เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นทางได้ทางนักการเมืองที่มีลักษณะของการเป็นสาย คนในยุคเก่าหรือว่าคนในยุคใหม่ซึ่งมันก็จะมีความคลาชกันกับบริบทสถานการณ์ของการที่จะเข้ามาในเชิงของการรับหน้าที่ในการพัฒนาท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่มุมตรงนี้นะคะในแง่มุมตรงนี้สำหรับการทำหน้าที่ในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้กลไกที่สำคัญอย่างเช่นภาคประชาชนเข้ามาช่วย ถามว่าภาคประชาชนช่วยได้ยังไงเราบอกว่าภาคประชาชนคือตัวแปรสำคัญค่ะในการที่จะจัดการกับปัญหาเรื่องนี้เนื่องจากว่าภาคประชาชนคือคนที่ต้องไปลงคะแนนเสียงคือคนที่จะต้องตอบว่าเราต้องเลือกใครในแง่มุมของการจัดการให้เกิดการเมืองการปกครองในระดับพื้นที่ท้องถิ่นขึ้น ภาคประชาชนก็เลยเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทีนี้กลไกที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภาคประชาชนทำได้ยังไง เราบอกว่าในแง่มุมหนึ่งของการทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะหมายถึงการทำหน้าที่ของภาคประชาชนด้วยการทำให้ภาคประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจต่อระบบและความสำคัญตลอดจนถึงอะไรคะประโยชน์ค่ะประโยชน์ของการเลือกตั้งว่าการเลือกตั้งเนี่ย มีความสำคัญต่อการทำหน้าที่ในทางการพัฒนาท้องถิ่นยังไงนะคะ คำว่าประโยชน์ในที่นี้คืออะไรอย่างเช่นระบบการเลือกตั้งที่โปร่งใส ระบบการเลือกตั้งที่เลือกคัดสรรคนที่พร้อมจะมาทำงานมีคุณสมบัติของการเป็น leadership ในระดับท้องถิ่นก็ย่อมเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ความหมายของการพัฒนาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเดินของมันไปได้ กลไกในการแก้ปัญหาตรงนี้ในเชิงของการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะคะเราก็เลยบอกว่าถ้าเรามองในแง่ของท้องถิ่นการฝากความหวังไว้ที่ตัวภาคประชาชนก็จะเป็นเรื่องหลักของการพัฒนาการเมืองท้องถิ่นอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งอันที่สองเราอาจจะต้องใช้กลไกที่สำคัญอย่างเช่นองค์กรอิสระที่ต้องทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งให้เกิดความมีประสิทธิภาพมากที่สุดเช่นใครคะกกต.ใช่ไหมคะที่ต้องทำหน้าที่ในการควบคุมบริหารจัดการการเลือกตั้งทั้งหมด การทำหน้าที่ของกกต.ในฐานะของการเป็นหน่วยตรวจสอบเนี่ยมีความสำคัญค่ะเพราะว่า หน่วยตรวจสอบเนี่ยจะทำให้กลไกที่สำคัญในระดับพื้นที่ไม่สามารถเล่นนอกกติกาในทางการเมืองแบบระบอบประชาธิปไตยภายใต้ความหมายของความเป็นรัฐที่กำหนดไว้ได้เช่นว่าอะไร กกต.จะเป็นคนที่สามารถจัดการกับปัญหาอย่างเช่นการใช้ระบบราชการเข้ามาช่วยในการสร้างประโยชน์สร้างโทษกับระบอบทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างตัวข้าราชการกับตัวนักการเมืองซึ่งถ้าเรามีกลไกของการตรวจสอบที่ดีระบบราชการก็จะต้องอยู่ในระบบของความเป็นกลางในทางการเมืองแน่นอนในพื้นที่ท้องถิ่นเพราะฉะนั้นการไปช่วยหาเสียงหรือว่าลักษณะของการไป support ให้เกิดแรงจูงใจ ของประชาชนที่ไม่ได้เกิดจาก preference ของตัวเองหรือความพึงพอใจหรือความต้องการตัวเองด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะหายไปถ้าเรามีหน่วยตรวจสอบที่แข็งแรงทีนี้พอเราบอกว่าหน่วยตรวจสอบที่แข็งแรงเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญสำหรับการทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย ถามว่าทำไมถึงสำคัญเราบอกว่าเหตุผลสำคัญของอย่างกกต.ที่ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบเหล่านี้ เราบอกว่ากกต.เนี่ยเป็นตัวแสดงที่มีบทบาทสำคัญอย่างเช่นการพูดถึงการออกประกาศในการเลือกตั้ง การทำหน้าที่ในการสั่งให้เจ้าพนักงานปฏิบัติการตามกฎหมายต่างๆในการเลือกตั้งสืบสวนวินิจฉัยข้อร้องเรียนข้อเรียกร้องหรือปัญหาต่างๆที่เกิดจากการเลือกตั้งตรวจสอบคุณสมบัติของตัวผู้ที่ทำหน้าที่ในการจะเข้ามา รับใช้ดูแลประชาชนในแง่มุมของการเลือกตั้งก็คือคุณสมบัติของผู้สมัครการสั่งการให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือแม้กระทั่งการรับรองผลในเชิงของการเลือกตั้งบทบาทตรงนี้ของกกต.สำคัญไหมเราบอกว่าสำคัญมากค่ะเพราะว่าในแง่มุมของการทำหน้าที่ในทางการ จัดการเลือกตั้งที่นำไปสู่การเกิด อย่างตัวอย่างของเคสท้องถิ่นเนี่ยในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาการร้องเรียนที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าตัวผู้ที่ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการในพื้นที่ท้องถิ่นคือใครทำอะไรกันบ้างและนำไปสู่การร้องเรียนแบบไหนในแง่มุมของการจัดการในการทำงานตรงนี้กกต.ก็ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบ ซึ่งถ้าเรามีกกต.ที่แข็งแรงใช่ไหมคะในการตรวจสอบของการทำงานของท้องถิ่นในการจัดระบบการเลือกตั้งของท้องถิ่นข้อดีคืออะไรก็เท่ากับว่าเราก็จะมีหน่วยท้องถิ่นที่มีความสามารถ และได้รับการเลือกตั้งจากความสามารถจริงๆนำไปสู่การพัฒนาในพื้นที่ท้องถิ่น ข้อดีคืออะไรคะข้อดีก็คือว่านั่นแปลว่าในแง่ของการทำงานของตัวแสดงที่อยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นก็จะเป็นการทำงานที่มันไปกันได้สำหรับการทำหน้าที่ตรงนี้คือทำหน้าที่ในเชิงของการพัฒนางานด้วยผลงานแล้วก็มุ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาท้องถิ่นในการเมืองระดับท้องถิ่นก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า public interest หรือว่าผลประโยชน์ร่วมต่อสาธารณะให้เกิดขึ้นได้จริง เพราะฉะนั้นบทบาทนี้คือ input ที่สำคัญสำหรับการทำให้การพัฒนาการเมืองโดยเฉพาะอย่างเช่นตัวอย่างของท้องถิ่นเนี่ยก็จะเป็นการรันตัวที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกับการทำหน้าที่ตรงนี้ ลักษณะสำคัญของการให้ความหมายของการทำหน้าที่ของหน่วยตรวจสอบตรงนี้ก็เลยเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นได้ว่าบทบาทของผู้ที่ทำหน้าที่ในการที่ต้องตรวจสอบให้เกิด กระบวนการของการพัฒนาการเมือง ต้องแข็งแรงด้วยเหตุผลอะไรทีนี้พอเราพูดถึงกกต.อย่างเมื่อก่อนเนี่ยกกต.จะไม่ใช่องค์กรอิสระใช่ไหมคะกกต.อยู่ภายใต้ร่มของกระทรวงมหาดไทยเนื่องจากว่าเป็นข่ายของเป็นเหมือนหน่วยเป็นฮับหลักของการจัดการเลือกตั้งการจัดบริการจัดการในด้านตรงนี้พอเราแยกกกต.ออกมาเป็นองค์กรอิสระเนี่ยมันก็ความเป็นอิสระอะค่ะมันคือสัญลักษณ์และการสะท้อนภาพของความแข็งแรงในการตรวจสอบที่เข้มแข็งมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นการมีกลไกเหล่านี้ค่ะมันก็จะช่วยให้ปัญหาที่สำคัญในทางการเมืองอย่างเช่นปัญหาตั้งต้นของการเลือกตั้งก็จะค่อยๆหายไปจากสภาพของกิจกรรมการเลือกตั้งซึ่งก็จะไปตอบเป้าหมายที่สำคัญของประชาธิปไตยตรงที่ว่ามันก็จะทำให้ความหมายของความว่าประชาธิปไตยมันนำไปสู่การรันตัวเองในเชิงของการเป็นประชาธิปไตยที่มั่นคงยั่งยืนได้ ทีนี้ถามว่าความเป็นประชาธิปไตยที่มั่นคงยั่งยืนคืออะไร ในระดับท้องถิ่นนะคะ เราบอกว่าการก่อรูปของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนจะ ไกลตัว แต่ความจริงแล้วใกล้มาก เนื่องจากว่าการพูดถึงการก่อรูปของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยตัดสินใจไปเลือกผู้แทนขึ้นมาในพื้นที่ของเรา ซึ่งถ้าเราให้ความหมายของมันในตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการเลือกเนี่ยมันมีหลายเหตุผล แต่ถ้าว่ากลไกการตรวจสอบที่ดีเนี่ยมันได้นำไปสู่สิ่งสำคัญก็คือว่า มันได้ทำให้ความหมายของคำว่าการเลือก ที่มีเหตุมีผลเกิดขึ้น การเลือกที่มีเหตุมีผลคืออะไร การเลือกที่มีเหตุมีผลหมายความว่าเราจะเลือกในสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในฐานะของเราเองในฐานะของการเป็นผู้รับประโยชน์ และก็จะเลือกประโยชน์ต่อสาธารณะต่อเพื่อนของเราเองในกลุ่มในสังคมท้องถิ่นตรงนั้น เพราะฉะนั้นในแง่ของการทำให้ภาพของการทำประโยชน์ตรงนี้ก็จะเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับการบริหารจัดการ การใช้กลไกที่เรียกว่าอย่างคณะกรรมการการเลือกตั้งเข้ามาช่วยในการพัฒนาทางการเมืองเนี่ยมันก็จะมีผลสำคัญ เพราะว่ามันทำให้ความหมายของคำว่าการสร้างความมั่นคงจะค่อยๆก่อรูปขึ้น การตรวจสอบคุณสมบัติของคนที่เหมาะสมเข้ามาสู่พื้นที่การเลือกตั้ง การตรวจสอบกระบวนการการเลือกตั้งให้โปร่งใสที่สุด ให้แข็งแรงที่สุดให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็เป็นกลไกที่ดีในการพัฒนาความยั่งยืนในการเลือกตั้ง ปัญหาที่อาจารย์พูดถึงไว้เมื่อต้น unit อย่างเช่น การซื้อสิทธิ์ขายเสียง เรื่องของการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวระบบพวกพ้องก็จะค่อยๆหายไปจากระบบของการบริหารการพัฒนาการเมืองในระดับพื้นที่ท้องถิ่น เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าความเป็นสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยแบบมั่นคงยั่งยืน หรือว่า consolidate democracy ก็จะเกิดขึ้นได้ในระดับท้องถิ่นด้วย ในความหมายตรงนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ลักษณะสำคัญของการ ศึกษาเกี่ยวกับตัวการบริหารจัดการพื้นที่ การจัดการกับปัญหา และการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ก็จะเป็นไปในทิศทางด้านบวกนั่นเองค่ะนะคะสำหรับใน unit นี้ เดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตหยุดไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใน unit หน้าสำหรับเรื่องของบทบาทของความเป็นประชาธิปไตยกับพรรคการเมืองกันค่ะว่าปัญหาและการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ผลด้านบวกมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันได้ยังไงบ้างค่ะ